Welcome BACK to Turbo Talk World วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปพบกับกระบะพันลือรุ่นใหม่ ที่หลายคนในไทยกำลังจับตามองกันอย่างหนัก นั่นคือ 2026 Isuzu KB 4x4 รุ่น ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเอาชนะทุกเส้นทาง พร้อมพลัง และความทนทานแบบที่สายลุยต้องยอมรับ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกมุมทุก detail ทั้งความแรงเทคโนโลยีความอเนกประสงค์และ feeling โดยรวมแบบจัดเต็มเหมือนนั่งอยู่ในรถจริง ๆ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ารุ่นปี 2026 นี้ Isuzu ตั้งใจยกเครื่องหลายอย่างใหม่ หมด ตั้งแต่ภายนอกจนถึงระบบขับเคลื่อนทำให้ KB 4x4 รุ่นใหม่ ดูมีความดุดันทันสมัย และแข็งแกร่งกว่าเจเนอเรชันก่อนแบบสัมผัสได้ตั้งแต่แรกเห็นกระจังหน้าใหม่ ทรงใหญ่ดีไซน์เฉียบไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบเลดที่ให้ความสว่างคมชัดขึ้นกันชนหน้าถูกทำมุมให้สูงขึ้น เพื่อลุยออฟโรดได้ดีขึ้นและเส้นสายตัวรถที่ดูแน่นขึ้นทำให้รถทั้งคันดูทรงพลัง และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้น มาพูดถึงช่วงล่างกันบ้าง เพราะนี่คือจุดขายที่สายกระบะไทย ให้ความสำคัญมากรุ่นนี้ใช้ระบบช่วงล่างที่ปรับจูนใหม่ เพิ่มความนุ่มเวลาวิ่งในเมืองแต่ยังคงความแข็งแกร่ง ตอนลุยทางยากได้ดีเหมือนเดิม ด้านหลังยังคงเป็นแหนบแต่ถูกออกแบบใหม่ ให้รับแรงได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือระบบขับเคลื่อน 4x4 ที่ทั้งเร็ว ทั้งฉลาดทำงานได้แม่นยำกว่าเดิมเวลาเปลี่ยนโหมดก็ลื่นไหลทันใจไม่ว่าจะเจอหล่มเจอทรายเจอหิน หรือขึ้นทางชัน ก็เอาอยู่แบบไร้กังวล พละกำลังของเครื่องยนต์ Isuzu ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังรุ่นนี้คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องดีเซลเทอร์โบเจเนอเรชันใหม่ ที่ให้แรงม้ามากขึ้น torque ดีขึ้น และประหยัดน้ำมันกว่าเดิม ซึ่งเหมาะกับคนไทยที่ต้องใช้รถทั้งวิ่งไกลลุยงาน และยังต้องการความทนทานในระยะยาวเวลาเหยียบคันเร่งจะรู้สึกว่ารถตอบสนองไวขึ้นดึงดีขึ้น และยังลดเสียงรบกวนในห้องโดยสารได้มากขึ้นทำให้การขับระยะยาวรู้สึกสบายกว่าเดิม เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารบอกเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะมาก จากรุ่นก่อนดีไซน์ ภายในดูทันสมัยขึ้นใช้วัสดุแบบใหม่ ที่จับแล้วรู้สึกพรีเมียมขึ้นหน้าจอกลางระบบ Infotainment ขยายใหญ่ขึ้นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดเป็นจอแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบทำให้มองเห็นข้อมูลชัดเจน และยังปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามสไตล์ผู้ขับเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้โอบรับมากขึ้นนุ่มขึ้น และเหมาะกับทั้งการขับในเมือง และลุยไกลๆ ด้านความปลอดภัยรุ่นนี้ก็จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ใหม่ เช่นระบบเตือนการชนระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ตามรถคันหน้ากล้องรอบคันความละเอียดสูง และระบบเซ็นเซอร์รอบทิศทาง ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจเวลาเจอเหตุการณ์คับขัน หรือเส้นทางที่ต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนไทยชอบ Isuzu ก็คือความอึดความทนความคุ้มค่า ในการใช้งานจริงไม่ว่าจะเป็นงานขนของงานลุยไซต์ก่อสร้าง หรือใช้งานครอบครัวรุ่น 2026 KB 4x4 ก็ยังคงตอบโจทย์เช่นเดิม แถมยังมีสมรรถนะ และเทคโนโลยีใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาแบบจัดเต็มทำให้ใช้งานได้หลากหลายกว่าเดิม สำหรับการลุยน้ำรุ่นนี้ยังคงทำได้ดีเพราะมีความสูงใต้ท้องรถเพิ่มขึ้น และตำแหน่งอากาศเข้าเครื่องดีเซลที่ยกสูงขึ้น ช่วยให้การลุยน้ำหรือผ่านเส้นทางเปียกชื้นในฤดูฝนของไทยทำได้แบบมั่นใจมากกว่าเดิมการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ก็รู้สึกมั่นคงขึ้น เพราะตัวรถถูกออกแบบ ให้สมดุลมากขึ้น โดยรวม 2026 Isuzu KB 4x4 คือกระบะที่พร้อมทั้งงานลุยงานหนัก และความสบายในการขับแบบครอบครัวมา พร้อมดีไซน์ใหม่ ที่ดูทันสมัยขึ้นเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์